เอาอย่างเดียวเลย
มันชนมาแล้วมันชนมาแล้ว
เขามาแล้วนะ
โอ้ยลืมใส่นาโนนะ
ขับคันนี้โมติ
อย่าเมยอย่าเมยมันชนแล้วเหรอ
เฮ้ยอย่าลืมใส่นาโนนะทุกคน
เลยตรงคุกใหญ่อ่ะมึงเลือกเลยกูลังกลับไป
เล่นกันบนถนน
เหลืองเลยคันเหลืองเลยมองง่ายคันเหลืองเลย
เลยคันเหลืองเลยเนี่ยเพื่อนมาให้แล้ว
คันเหลืองขวาหน้าแตก
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
มันอยู่โซนเขาเยอะนะ พี่หวัง
ใหญ่อ่ะ
มึงตามคันเหลืองนี้มึงตามคันเหลืองนี้เพื่อนมึงตามคันเหลืองนี้
เซตปืนมันวนให้เองเล่นตรงถนนหลักไว้อ่ะ
มึงเห็นป่ะคันเหลืองมึงชนนี้มึงชนนี้
กรุ๊ปด้วยกันกรุ๊ปกับเพื่อนเนี่ย
มันสีขาวนะเว้ยไอแปดอ่ะไอแปดขาวมันนะไม่ใช่กูนะกูบอกก่อน
มึงคัน
เลยมึงเม้มคันเหลืองเลยมึงชนนี้
รถใครเป็นรถใครไว้อ่ะ
โนนะไอแปดขาว
ไรแค่นเทาก็จะพังนะเว้ยระวังนะ
เอาจับตะคันหนึ่งให้พังได้ปะ
คันเหลืองอาจจะพังแล้ว
ปั๊มมึงเห็นไอ้รถประมูลตู้ล่าสุดป่ะไอ้รถนั่งสี่อ่ะไอ้รถโง่ๆอ่ะควายอ่ะ
กูก่อนมาซ่อม
บ้านเราเพื่อน
คันเหลืองมันขึ้นเขาไปแล้วนะเพื่อน
กลับมาในไฟหน่อยกลับมาลงมาในไฟแล้วรถมันลงมาในไฟแล้วเร็ว
ตรงไหน
แปะข่าวไปแปะข่าวปะ
ๆ
ไว้หน่อยดิ
อุ้ย
ไฟอ่ะ
มึงอย่าชนดิมึงทำไมอ่ะ
แม่ขาวควันขึ้นแล้วนะเว้ย
กูแลมโบกูแลมโบ
อย่าชนอย่าเพิ่งชนอย่า
จะพังนะเปิด
มันขึ้นแล้วเพื่อนอยากไปขึ้นแล้วเพื่อน
ไอ้เจ๊มึงเห็นรถหลังบ้านปะไอ้รถใหม่อะ
กูไล่นี่อยู่
รถกูอะ
แม็กจะพังแล้วนะแม็กจะพังแล้วแม็กพังแล้ว
เฮ้ยเบิร์นเบิร์นเบิร์นก่อนนะ
เบิร์นก่อนเบิร์นก่อนชุดนึงเบิร์นก่อนชุดนึงเพื่อน
เล่น เล่น
เพื่อน
พีเพื่อน
เรานะคันนึงเพื่อน
ข้างหลังมึงจะแยก
ไอ้นี่มันล่วงนะปืนมันล่วงนะปืนมันล่วงรางรถไฟ
นะลองเอ็กล่วงนะคันนั้นอ่ะ
มาลงข้างหน้าหน่อยดิเพื่อน
ปืนมันล่วงรางรถไฟคนหนึ่งนะเพื่อน
เย็นใจเย็นตอนนี้แยกสองวงใจเย็นใจเย็น
รถปั๊มรถมันไปกระเด็นไกลๆดิตรงรางรถไฟอ่ะเพื่อน ไปไกลๆเลย
เพื่อนมึงยิงกูเพื่อน
มึงว่าเบิร์นมาตรงพีคนี่เนี่ย
น้ำเงินมันขึ้นแล้วน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
ดับดับน้ำเงินดับน้ำเงินดับ
น้ำเงินน้ำเงินดับ
เบอร์เบอร์
นันแลมโบแลมโบไอวิน
ไอ้ไฟกลางไฟกลางลงมาฆ่าตรงนี้หน่อยตรงพลิกหน่อยเพื่อนมาพลิกคนนึง มาฆ่า
ที่วางที่วางไปวางไปวางพี่ฟ้าพี่ฟ้าหน่อยพี่ฟ้าหน่อยพี่ฟ้าหน่อย
ชนรถน้ำเงินได้ชนรถน้ำเงินได้
เพื่อนมึงมานาโนดิ
ต้องอะไรน้ำเงิน
นาโนแตกแล้วนาโนแตกแล้ว
พี่ฟ้าหน่อยเดี๋ยวพี่ฟ้าหน่อยไฟกลางไอ้ปืนปืนพี่ฟ้าหน่อย
กูใจเย็น
ไอพีมันวาง
บนเหลืองบนเหลืองยิงหน่อย
เอากูเพื่อนได้ยินไหมเนี่ย
ไอตัวข้างบนนาโนไอตัวข้างบนนาโนนะ
ตั้งสีเทาตาม
ตกชนไหมตก
บอกนานแล้ว
พี่ผมขอซ่อมแป๊บนึง
ตีมาฟ้าก่อนฟ้าไปเหลือฟ้า
กูออกซ่อมก่อนเพื่อน
อุ้ยไอ้บอลมึงยิงกูทำไมอ่ะ
พี่ฟ้าตายนะพี่ฟ้าตายนะ
เพื่อนตายเนี่ยไอ้หัวเงินตายเนี่ยชุบไปดิข้างบนอ่ะ
ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว
ชุบหน่อย
ลงไปหน่อยลงไปหน่อย
เรียกเพื่อนมาลงเล่นหน่อยดิตรงนั้น
คนนะเว้ย
ปืนมาเลี้ยงกูหน่อยดิ ไปตอนหน่อยดิ
หน่อยลงหน่อย
ลงหน่อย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 ลงเลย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 
ลงนี้ลงนี้มึงลง
ทุบเพื่อนที่แพท
พี่มาเพื่อนได้ปะ
ลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อยเพื่อนลงหน่อย
ลงนี้มึงลงมาดีลงมาดีเพื่อนลงมาดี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 
สั่งลงแล้วเนี่ย
ได้จบหนึ่งแล้ว
เลี้ยงเพื่อนหน่อยดิ
บ้านมันแม็กดำด้าน แม็กดำด้านนะ
ฝั่งบ้านใหม่นะมากลับฝั่งบ้านใหม่นะ
ส่งลงมา
เอา
ส่งลงมาบนถนน
ถนนนะถือศพถือปืนนะสัตว์ถือศพถือปืนนะ
เอาเพื่อนหน่อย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 
ลงเพิ่มหน่อยมึงได้แค่นี้เหรอลงเพิ่มหน่อยเพื่อน ไฟสองไฟสองลงหน่อยเซตสองลงหน่อยเซตสองถือปืน
ถนนเอาฝั่งปั๊มตำรวจมาฝั่งปั๊มตำรวจมาฝั่ง
นาโนจะแตกแล้วเพื่อนไอ้เหี้ยจะคม
เฮ้ยมันลงเพิ่มอีกแล้วลงเพิ่มอีกแล้ว
ไอ้ฝั่งปั๊มตำรวจเดี๋ยวกูวางพีออกหน่อยกูจะวางพี
มายิงตรงกูหน่อยมายิงตรงกูหน่อยมายิงไฟกลางหน่อย
กูวางพีกูวางพีออกเลยปะ
มายิงตรงไฟกลางหน่อยเพื่อนมายิงตรงไฟกลางก่อน
พีฝั่งปั๊มตำรวจออกเลย
ไฟกลางหน่อยไฟกลางหน่อยเนี่ยมาเดินอยู่เนี่ย
ปืนยิงไฟกลางหน่อย
ปูอีพีดิปูอีพีดิ
ปูอีพีหน่อยปูอีพีหน่อยไฟกลางไฟกลางปูอีพีหน่อย
พี่ไอ้ใครมีพีปูอีดีปูอีดี
บอลชนเรารถไฟบอลมาเคลียร์เรารถไฟหน่อย
ขยาวงหน่อยขยาวงหน่อยขยาวงหน่อย
เสร็จปั๊มมารถไฟหน่อย
ขยาวงหน่อยเพื่อน
สี่บ้าจับรถสี่หน่อยเอารถสี่หน่อยรถสี่ล้อแดงน่ะ
วงหน่อยขยาว
แดงรถสี่แม็กแดงเพื่อนจับหน่อยปั๊มมันเข้ายิงดีหน่อย
คือแล้วมึงคือแล้วเพื่อนค่อยเล่นชิว
ตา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 ปล่อยตาตาปล่อยตา
ไฟมึงช่วยกันเลี้ยงหน่อยนะได้ไหม
ใครได้ศพแล้ว
เพื่อนช่วยเพื่อนเขาหน่อย
เล่นที่เดียวหน่อยเล่นที่เดียวหน่อย
แย่งกันเล่นอย่าแย่งกันเล่น
ขอคนซ้ำหน่อยหลังบ้านขอคนซ้ำหน่อยหลังบ้านฟังกูหน่อย
ผมนี่ชนมั่วเลยเว้ย
มันมีมันด้วยไอ้
เอ้ยอย่าเอาศพให้มันดิเน็ก
หน่อย
ระวังชุบอนะระวังชุบอระวังชุบอระวังชุบอ
วิ่งไกลๆหน่อยวิ่งไกลๆถือปืนหน่อย
วงไกลหน่อยวงไกลหน่อย
พี่จอนถือปืนพี่
แย่งกันพี่แย่งกัน
เฮ้ยกูจะวาง EP หลังบ้านอีกลูกนะมึงก็อย่าไปอีก
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
กระจายศพหน่อย
ฟังกูอย่าเพิ่งเฮ้ยฟังก่อนเงียบดิไฟกลางเงียบดิไฟกลางเงียบมึงไม่ต้องปูแล้ว EP อ่ะพอแล้วพอแล้ว
ไอ้หลังรถไฟมีมาแต่ง
ปืนหน่อย
ดำมันนะแม็กดำ
ซ่อมรถหน่อยไฟกลางคนที่ไม่ได้ถือศพซ่อมรถหน่อยซ่อมรถหน่อย
ปืน
ซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อน
ไหนฟังไหนแม็ก
ดูแล้วใจเย็นซ่อมรถเลย
มาริมเลพี่เคซี่เห็นปะผมได้ยิงมันอยู่ในพุ่มแน่ๆเทล่าสอง
ขึ้นหน่อยปืน
พี่คุมนะ
บ้านเราไม่ดังบ้านเรา
แล้วเจ๊ขับน้ำเลยกูตามอยู่
ซ้ำหน่อย
อย่ายืนกระจุกกันอย่ายืนกระจุกกันอย่ายืนกระจุกกัน
ริมเลยยิงหน่อยริมเลยยิง
แปดขาวพังแล้ว
ไอพี่ไปวนหลังบ้านเขาหน่อยดีมาแตงเนี่ยเห็นป่ะมาแตงเนี่ยมาแตงเนี่ยมาแตงเนี่ยมายิงเพื่อนเรา
มาหน้าบ้านมาตามหน้าบ้านหน่อยปืนมาตามหน้าบ้านตัวนึง
พี่เอาซ้ำกด
พี่เอาศพไปหน่อยผมเล่นปืน
ใครก็ได้มาหน้าบ้านมาตั้งบนเขา
เฮ้ยรถใครซ่อมได้ซ่อมออกหน่อยเพื่อนไอ้ร้อยรถอ๋อร้อยรถองค์หลอกได้ร้อย
ไม่มี
ร้อยรถมึงซ่อมออกได้
ตายมาพี่โอหน่อยพี่โอตายมาข้างบนหน่อยพี่โอตายมาข้างพี่โอ
เขามาจมออกหน่อย
ลงเพิ่มร้อยร้อย
ระวังมาชุบอนะระวังมาชุบอนะถอยเลย
ระโบกลับมาดิระโบระโบกลับมาข้างหลัง
ยิงให้กูหน่อย
จอนผมพาเพื่อนพาก่อน
เอ้ยเห็นพี่เห็นตรงเนินนี้ปะพี่ตรงเห็นผมปะผมชุบอยู่อ่ะมันมีตัวนึง
กลางเขามาชุบตรงกลาง
มึงไปยิงหลังบ้านเขาหน่อยดิ
ไอ้ตรงรถคันนึงคันนึงอะยิงนี่
เอาไอ้ปอหน่อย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 ปีกเอาไอ้ปอหน่อยปีก
ใครไม่ถือศพอะชุบให้หน่อยดีเพื่อนตายอ่ะกลางไฟอ่ะกลางถนนน่ะชุบเพื่อนหน่อยใครไม่ถือศพอ่ะ
เฮ้ยเอาศพออกหน่อยถือปืนดิใครมีศพถือปืนดิมึงเห็นตรงกลาง
มึงเห็นบ้ามึงเห็นบ้า บนรางรถไฟอ่ะฝั่งรางรถไฟ
ตาไก่ฟ้าเล่นดิ
ปืนรางรถไฟมารับหน่อย
ขวามือเห็นปะขวามือเพื่อนเอาหน่อย
คือมันอยู่บนเขานะเว้ยฝั่งรางรถไฟเพื่อน
มึงทำอะไรดิเออ
ไอโยมมันยังไม่เคลียร์
ปืนบนได้ยินกูไหมมารับกูหน่อยรางรถไฟ
ฝั่งบ้านหน่อยดิรถอ่ะ
มึนอะไรพี่
นอนอยู่นะใครเดินอยู่อ่ะ
ใครยิงยางกูล่ะ
ถือศพข้างล่าง
ยิงบนเขานะเว้ย
ใครไม่มีศพมึงซ่อมรถหน่อยซ่อมรถหน่อยใครไม่ศพซ่อมรถหน่อยเพื่อน
รถใครซ่อมได้ซ่อมหน่อย
แม็กดำมันอยู่อ่ะรออยู่นอกไฟอ่ะ
ไอเอิร์ธหน้ามือเอิร์ธไอยอด300อ่ะ30,000
ยิงอยู่เลยนะจากฝั่งบ้านอ่ะจากฝั่งบ้านอ่ะ
ได้
เลย
สีแดงสีแดงเลยสีแดง
มีศพอยู่วงนอกมึงจับหน่อยดิมึงโง่
เฮ้ยใครมือว่างมาถือศพดิหลังบ้านเหลือศพนึง
เดี๋ยวไม่ถือพี่ว่าศพมันผมถือ
โยถือศพเปลี่ยนปืน
ผมซ่อมรถอยู่พี่ก้อยเดี๋ยวมา
ไอตัวนู้นตัวนู้น
เหลือสองศพนะเหลือสองศพนะคนมือว่างมาถือศพหน่อย
หน้าแปดมันจับอยู่ตรงบ้านนะไม่พูดอ่ะ
หมื่นพี่เค
ช่วยเพื่อนนี่มึงไม่ต้องถามเราอย่าเพิ่งถามช่วยเพื่อนก่อน
ใคร
เอาแปดคนขึ้นแล้ว
ไม่ศพ หน่อยใครไม่ศพ
เอาแบบนี้เอาแบบนี้
เฮ้ยมึงมาถือศพบนเขาศพนึงมาตัวนึงใครเข้ามาคนนึงนะ
ไม่ชนไม่เข้าเลยสับ
เอาไปเดี๋ยวไปดิ
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยพี่โยพี่โยพี่โย
โยโย่ซ้ำไหม
บิ๊ก
บนเขาฝั่งคนนึงดิ
ชนกูทำไมอ่ะ
ถือศพบนเขาคนนึง
ใครเอ้ยอย่าเพิ่งรีบปล้นเดี๋ยววันหลังอ่ะตำรวจจะเข้าน้อง ไอ้ตากับไอ้ฝ้ายมึงอย่าเพิ่งรีบปล้นนะวันหลังอ่ะมัน
กระจกหน่อยเพื่อนกระจกหน่อยเพื่อน
มา
เออตำรวจจะเข้า
ห่อแล้วไปเลยพี่ห่อแล้วไปเลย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 ไม่มีอะไรแล้วห่อแล้วไป
พี่มันแคสขึ้นมาตรงรางรถไฟมาหน่อย
เดี๋ยวเซ็ต
คนอื่นห่อหน่อยคนอื่นห่อหน่อย
ห่อเลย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 
คนอื่นห่อหน่อย
เอาออกเลยห่อแล้วออกเลยเซ็ตปืนมึงว่างอ่ะไปเอามาหน่อย
มาถือศพตรงกูหน่อยเพื่อนตรงไตคาน่ะ
หน่อยมาศพหน่อยมาศพหน่อยบอลบอลบอลถอยมาศพหน่อย
ใครเขายิงรอรถ
แทนบอล
นาโนแตกแล้ว
มึงมา
คนนึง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 
ไปยัง
ไอสัตว์เลยลง
ลงห่างอย่าจอดใกล้มากระวัง EMP
ชนให้หน่อยดิ
ระวัง EMP เพื่อน
ศพออกดิศพออกดิ
เพื่อนบอกให้ห่อ
พี่ไอแลมโบอ่ะใครอ่ะชนให้กูหน่อยดิแลมโบอ่ะแลมโบขาวอ่ะ
เฮ้ยมาเอาศพเลย
ใครมีใครหอหนา
นี่ก็มาเอาศพที่พี่เนี่ย
ไปด้วยได้ปะ
สวัสดีพอส
ไปได้มาเด็
เต็มบบเลย
เคลียร์หมดเลยปะเคลียร์หมดยังเคลียร์ห่อใช่ปะ
เดี๋ยวผมพลิกก่อน
ไม่มีห่อพูดนะ
ปืนฟังกูนะถ้าเคลียร์หมดแล้วทุกคนมึงไปเบลบนดิไปเบลบนดิ
อะไรแค่มันหน้าลงไก่โอ้ปืนอะไรแค่หน้าลงไก่
เดี๋ยวกูไปพูดต่อ
ไปตรงไปหน้าสอนอเมืองบน
ใครไม่มีนาโน
เอาแพทพูดต่อ
ตรงใบไม้ตรงใบไม้กูตามไม่ทันนะ
ห่อใครหล่นวะ
ไหนไหนโย
พี่อยู่ไหน
พี่โมจิตรงมาตรงมามันขึ้นไม้ขึ้นไม้ขึ้นไม้
เอาโหลปืนว่างป่ะไอ้อะมันมีตัวหลุดอยู่บนโคเคน
บ้างมีใครมีนาโนบ้างกูไม่มีนาโนอ่ะ
คนนึงพูดชื่อไป
ตัวหลุดอยู่บนโคเคนอ่ะ
หน่อยพูดชื่อหากล้วยหน่อย
เฮ้ยตรงทะเลทรายมาหน่อยเพื่อนข้างไฟเลย
บนโคเคนเลยอ่ะมันรอช่วยเพื่อนอยู่อ่ะตรงโคเคนอ่ะ
พี่ติอุโมงค์ไม้มาหน่อยมันคว้า
เฮ้ยเฟยน้ำเงินกูนะกูได้หลุดมา
กล้วยเดี๋ยวพี่ขึ้นไป
ตรงเขาไอ้ที่ไอ้ลายตุ๊กแกเยอะๆอ่ะ
ลงกลับถนนดำลงถนนดำลงถนนดำ
กูต่อ
มา
เนี่ยพี่มุจิ
โอเค
มันมายิงผมข้างบนนะมันมายิงผม
นะมีศพแยกก่อนนะ
เพื่อนมึงฟังกูนะมึงลองเล่นโซนอุ้มเดียวกันได้ป่ะเพื่อนมึงอย่าเพิ่งกระจายไปไกลอ่ะอุ้มโซนเดียวกันก่อนได้นะ
มันมีตัวหลุดเฮ้ยฟังก่อนมันมีตัวหลุด R8 ไล่กูอยู่นะเพื่อนเมาหน่อย
ไอ้สัตว์27แต่ถ้ามึงโซนเดียวกันแล้วมึงกระทืบได้
ตรงไฟเนี่ย
พี่วินตรงข้ามเมืองบนเลยนะพี่มันไล่ผมอยู่
บอลช่วยยิงก่อนบอล
มากล้วย
มันไปไหน
อยู่บนโคเคนเลย
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยเลยมาอีกตรงนี้
กล้วยกลับขึ้นยอดมาได้ปะกล้วย
รถกูบ้านแต่ใครไม่ไปบอส
เหินขึ้นหลังคาโคเคนพี่มันมาไล่
ไหนวะ
ซ่อมนะกูซ่อมนะใคร
เฮ้ยมันมา
เนี่ยตรงมาดิตรงมาดิตรงมาตรงป้ายเนี่ย
ทำจรวดใช่ปะ
โอเคแล้วตอนนี้อยู่บนโคแคนในข้างไหนข้างไหน
ดูขึ้นไปช่วยมันโอเคนะ
กูไม่ชนว่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปช่วย
เคสออกไว้นะผมจำไว้
เทล
ตีโอเคคนเด๋เฮียมึงทำตีเล่นด้วยกันเด๋เพื่อน
ปิ๊กตีเดิมเลยไหมล่ะ
โคเคนมึงทำตี้ได้นะมึงแช่หลาย
โอเคมันมีตัวนึงเนี่ยไอ้เหี้ยแม็ก
เนี่ยมันมาไล่เคสพี่สองคันแล้วนะ
แต่งขึ้นมานะมาแต่งขึ้นโอเค
ใช่มันใช่มาแตงอ่ะพี่มาแตงขนาดเลยพี่
พี่เอามาดิ
ไอโยใช่ปะ
ตรงว่าจะอุ้มสองแฟนใหม่
อุ้มสองเลย
ใครวะเนี่ยความอยู่
ฝั่งนู้นน่ะเห็นไหมน่ะ
เราบอกเขาไปเราอุ้มหมดพี่
ไปเอาหน่อย
เฮ้ยไอโยมันขับโยมันขับ
เฮ้ยมันลงไปปั๊มจรวดแล้วไอ้เหี้ย
ปิกฮอมาปิกฮอมา
โอเคนอมากูชิ่งก่อนเลยแล้วกันนะ
ใช่ไหม
อยู่ไหนเนี่ยนอกเมืองในเมือง
อ๋ออยู่
แค่ยิงมันก็ไม่กล้าทำอะไรแล้วฮออ่ะถ้าภาคพื้นมัน
ข้างบนอ่ะมึงต้องกลัวหรอกคออ่ะลำเดียวเอง
นี่กี่ใบเนี่ย
ไอ้ถ้ามึงจะสวน
กูทำเงินกูทำเงินกู
50 ใบอะโถฝั่ง
เจอแม็กล่าเลนวัน
ก็จบแล้วไหน
มันจะวันแหมมันจะวันแหม
ขึ้นมาบอลขึ้นมาบอลขึ้นมา
มึงขึ้นไปให้เจอที่เราได้ป่ะแล้วก็
เออวันนี้ยอมทั้งก็เป็นที่
มันแตกไปแล้ว
พี่ผมโดนในเมืองนะไม่โดนตรงผับนะ
มันแตกไปแล้วมันหนีไปแล้ว
มีใครอยู่ในเมืองบ้างช่วยเพื่อน
ตำรวจก่อนวะ10 นาทีแรกอะเพื่อนมึง
สุขสันต์วัน
ตัวเราตัวเองก่อนอ่ะ
ไอ้เหี้ย